สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าพันเกษตรชาวบ้านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็มีไอเดียดีๆนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อท่านผู้ชมนะครับก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับที่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็จะเป็นการ กรอกน้ำใส่ขวดนะครับก็บาง ท่านนะครับหลายคนนะครับเวลาเราจะกรอกน้ำใส่ขวด เล็กอย่างนี้เพื่อนำไปแช่ตู้เย็นนะครับบางท่านบางคนอาจจะใช้การกรอกที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยบางท่านก็อาจจะใช้กรอกจากขวดน้ำโดยการเทใส่ขวดแบบนี้นะครับหรือบางท่านผู้ชมนะครับอาจจะใช้เหยือกนะครับในการ เทน้ำ นะครับ ใส่เหยือกแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไป เทใส่ขวดนะครับแบบนี้ นะครับ ก็มันก็เป็นวิธีที่ยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับก็ จากก็มีเทคนิคที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่จะได้กรอกน้ำไม่ให้ยุ่งยากนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับนี่ใช้สายยางเล็กแบบนี้นะครับก็เพียงแค่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเพื่อที่จะใช้ในการดูดน้ำนะครับก็สำหรับวิธีการดูดน้ำก็ไม่ยุ่งยากครับก็ใส่ สาย แบบนี้ลงไปนะครับ เมื่อเราใส่สายลงไปแล้วนะครับ ใส่ไปให้สุดแบบนี้ นะครับเมื่อใส่สายแล้วเราก็บีบปลายสายนะครับบีบปลายสาย เราก็จะเอาน้ำขึ้นมาแบบนี้ นะครับแล้วก็ นำนะครับปลายสายใส่ลงไปที่ขวดแบบนี้นะครับน้ำเขาก็จะ ไหลลงมานะครับ ก็เป็นเหมือนวิธีการที่ใช้การลักน้ำนะครับน้ำไหลจากที่สูงหาที่ต่ำนะครับ จะดูดน้ำมาโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ปากดูดนะครับเพียงใส่สายลงไปในขวดนะครับแล้วก็ บีบปลายสาย นะครับ น้ำเขาก็ออกมาแบบนี้นะครับ เราก็เตรียมขวดต่อไปนะครับไว้ใส่ นะครับเราก็บีบปลายสายแบบนี้นะครับ เราก็นำขวดต่อไปนะครับนี่ นะครับน้ำก็ไม่หกเลอะเทอะด้วยนะครับ เมื่อเราใช้เสร็จเราก็ยกสายนะครับ ก็ เก็บสายไว้ในถุงพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นละออง ก็ทำได้แบบนี้นะครับโดยการใช้สายยางนะครับก็เป็นวิธีการที่ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายด้วยนะครับ ก็เผื่อท่านผู้ชมนะครับ ใช้วิธีการที่เราจะ กรอกน้ำใส่ขวดเพื่อนำไปแช่ตู้เย็นนะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง จ่าพันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ